สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วแล้ววันนี้นะครับพระท่านเขามีปัญหาเรื่องการพูดการเทศนะครับบรรยายธรรมนะครับว่าของเดิมเนี่ยที่ใช้ของจีนเนี่ยเสียงมันอู้เสียงมันไม่ชัดเสียงมันไม่ละเอียดนะครับผมก็บอกว่านะครับวิธีการจัดเซตนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องไมค์โดยตรงนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับหนึ่งเราใช้มิกยามาฮ่าแท้ครับแต่ในการเทศนั้นไม่จำเป็นจะต้อง ใช้เอฟเฟกต์นะครับสำหรับพระท่านนี้เขาบอกเขาไม่ต้องใช้เขาต้องการพูดไปเรื่อยๆพูดไปเฉยๆนะครับแต่ต้องการให้ไมค์มันสดใสและมันชัดนะครับเราก็จะเอามิกยามาฮ่าจับคู่กับ อี คิว หน้าเขียวนะครับ FCS เก้าหกหก เพื่อจะไปปรับแต่งความถี่นะครับให้ตรงไหนที่มันอู้เราก็ปรับให้มันไม่อู้นะครับตรงไหนที่มันไม่สดใสเราก็ยกระดับให้มันใสขึ้นนะครับอย่างในกรณีเนี้ยอ่ะเราแฟดอยู่ใช่ไหมครับเราก็ยกแหลมได้นะครับเห็นไหมพอยกแหลมปุ๊บ ความแหลมละเอียดมันก็จะมานะครับไอ้ช่วงที่มันอู้อู้ตรงนี้อ่ะบางทีเราไม่ต้องการเราก็กดลงไปได้นะครับประมาณนี้ แล้วแต่เราก็ต้องดูครับว่าตู้เดิมเรามันจะอู้อี้บูบี้ช่วงไหนนะครับเราก็ลองทำดูนะครับมันจะประมาณนี้ ทีนี้พอเราปรับได้แล้วมันก็จะตามนั้นแหละก็คือใสละเอียดชัด โอเคทีนี้เราไปฟังเพลงนะครับ ไม่ใช่แค่ว่า งานพูดดีอย่างเดียวนะครับสำหรับชุดนี้สำหรับในการฟังเพลงก็ดีด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าเราจะไปรับงานร้องเพลงคาราโอเกะนะครับหรือว่าเปิดเพลง ชุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะเอาไปงานเทศงานพูดอย่างเดียวนะครับอ่ะเราไปฟังเพลงกันดีกว่าครับ งานฟังเพลงนะครับละเอียดยิบ
จะหาน้ำใจ จากเธอ คงจะไม่มี เพราะรู้แก่ใจได้ดีไฟไหม้บ้านพี่เธอ ยังไม่แล เสียงไฟลุกฮือข่าวคนลือกัน จนเซ็งแซ่แค่อ่างทองน้องยังไม่แล
นะครับ หลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วมิกตัวนี้รุ่นไหนยี่ห้ออะไรตัวนี้เป็น Yamaha นะครับรุ่น เอ็ม จี สิบทับสอง นะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปร้องเพลงเนี่ยเราก็ต่อเอฟเฟกต์นอกใส่เข้าไปนะครับแต่ในกรณีอย่างที่บอกไปพระท่านเขาก็ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เราก็เลยไม่ได้เอาเอฟเฟกต์มาต่อให้ดูนะครับอันนี้คือการเปิดเพลงครับ
ช้ำหม่นหมองใจสุดตรม น้ำใจช่างดีแต่ไม่มีสาวในตาคมเจ้าไม่มาหา คนทุกตรมความหวังจึงลมแสนตรมหรือดี
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง เปิดการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสินค้าสวยๆ เด็ดๆ จาก หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมนะครับ สบายใจได้ครับ ทุกชิ้นเรารับประกัน สาม เดือน สวยมีรับประกันสบายใจได้เลยครับ กับ หนึ่งซาวโปรครับผม
เพียงหยดน้ำใจก็ไม่เห็นมี จะไม่ให้พี่น้อยใจน้อยใจ